อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะกับเลนส์ LIEQI ลีคิวลีโคลีซิเลยซิอ่ะอะไรสักอย่างเนี่ยไม่รู้เอาตรงอ่านไม่ออก อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะกับเลนส์ LIEQI ลีคิวลีซิเลยซิอะไรสักอย่างเนี่ยไม่รู้เอาตรงอ่านไม่ออกอ่านี่นะ flashlight สาม in หนึ่งนะ camera lens นะฮะรุ่น แอล คิว สี่ศูนย์หนึ่ง นะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย นะแกะกล่องอ่ะถอดออกมาอ่ะนี่ก็กล่อง clean clean สวยงามนะอ่ะสี ขาวๆใสๆอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ข้างในเจอกระดาษไขนะเอาออกไป นะไม่ได้ใช้อันนี้ก็เป็นตัวเลนส์พร้อม แฟลช แฟลชน้อยๆแฟลชจิ๋วๆนะอ่าเลนส์ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกล่องดูนะกับ LIEQI เลยเลยซิเลยซิโอ้ยไม่อ่านได้ไหมเนี่ยอ่ะด้านในกล่องนะก็จะมีตัวเลนส์ เปิดกล่องมาด้านใน นี่นะก็จะมีนี่อ่ะ ยู เอส บี ไว้ชาร์จอะไรนะแฟลชแฟลชตัวเล็กๆอันนี้ก็จะเป็นถุงถุงผ้านะจิ๋วๆน่ารักดีนะเอาไว้ เก็บเลนส์ นะเนื้อผ้าก็นุ่มๆดีใช้ได้ นะอันนี้ก็จะเป็น ผ้าเช็ดเลนส์ นะมียี่ห้อนะไม่อ่านแล้ว เหนื่อย อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นไม่รู้เหมือนกัน คงจะไปไว้เสียบกันเลนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ นะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแผ่นรุ่น นะแผ่นกระดาษชื่อรุ่นอ่ะอะไรเนี่ยที่อยู่ อะไรก็ว่าไปนะอ่ะนี่นะด้านหลัง แล้วก็มีอะไรเนี่ยแหละอันนี้เป็นอะไรนะภาษาจีน อ่านไม่ออกสั้นๆทิ้งไป อ่ะประมาณประมาณนี้ในกล่องอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับ LIEQI อ่ะเรียกเรียกไลซิแล้วกันอ่ะเอาตกลงเราเรียกไอ้นี่ว่าไลซินะไม่เอาละ LIEQI เหลยเซี่ยวเหลยซิเออเหวยซิอ่ะจริงๆมันน่าจะอ่านว่าเหลยซินะมันภาษาจีนแต่เราเรียกไลซิแล้วกันอ่ะง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะอ่ะนี่นะเลน พร้อมแฟลชนะ นะในนี้ตัวหนีบมีที่หนีบให้นะ เอาไว้หนีบกับโทรศัพท์นะง่ายๆนะตัวเลนนี่นะก็เป็น อ่ะประมาณนี้น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะ ไม่ เบาๆอ่ะอ่ะง่ายๆนะ อันนี้ก็เป็นนะ อันนี้อ่ะนะ LIEQI นะ ศูนย์จุดสามหก เอ็กซ์ Super Wide Angle นะ เลนส์ตัวบนส่วนตัวล่างก็เป็น สิบห้า เอ็กซ์ Macro นะ แต่คนคิดมันก็เก่งนะ มันเอาสองเลนส์มาประกบกัน แล้วถอดเวลาใช้ก็ถอดเออ คนคิดมันเก่งดี นะ โอเค อ่ะ เรามาเปิดดู ก็เลยดีกว่า อันนี้ก็เลนส์นะ หน้าตาก็ประมาณประมาณนี้ มืดมืดทึนทึนนะ ก็กันแสงอะสีดำนะ พวกกล้องพวกอะไรส่วนใหญ่จะ สีดำเพราะไว้กันแสงเข้านะ มันเป็นยุค อ่า ยุคฟิล์มเงี้ย ก็คือแสงมันจะมีปัญหากับ ตัวฟิล์ม นะ เพราะมันเป็นแผ่นไวแสง โอ้ย มาอธิบายอะไรกันเนี่ย อ่า เราเป็นยุคใหม่แล้ว อันนี้ก็เปิดเป็นเลนส์ Macro นะ อ่า เดี๋ยวเรามาลองดู นะ มาเสียบกันเลยดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองหนีบใส่เลนส์กันเลย ปึ๊บ ปั๊บ อ่ะ ต้องหามุมนิดนึง อ่ะ นี่นะ มุมกล้องก็กว้างขึ้นนะ ตามที่โฆษณาไว้ นะ เรื่องความชัดอะไรก็โอเคนะ อ่ะ นี่ สภาพนี่เน่าๆเลยให้เห็นกันเลย background จริงๆ เห็นแค่นี้แหละ นะ อัน อันนั้นก็เป็นเบื้องหลังไป อ่ะ เสียบให้ดู ปึ๊บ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  โอ้ กว้างเลยนะ อ่ะ ประมาณประมาณนี้ ไอโฟนไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลอง Android ดูบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวที่ใช้ประจำนะ เพราะเมมมันเยอะดีนะ ไอ ไอโฟนมันเมมมันน้อยไปหน่อยเลยไม่ค่อยได้ใช้นะ ตัวเก่าละ อ่ะ เรามาลองดูป๊าบ อ่ะ ก็ได้มุมที่กว้างเหมือนกันนะ เหมือนกับ iPhone นะ โอ้ย ไปติดเป็นคนจีนไปแล้วกู <laughs> อ่ะ ก็ประมาณประมาณนี้นะ เดี๋ยวรายละเอียดยังไง เดี๋ยวไปเทสอีกทีนะ ด้านนอกอันนี้ให้เห็น ด้านในไปก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง ตัวเลยนะ Macro กันมั่งดีกว่า ชัดไหม อ่ะ โอเค ชัดแล้ว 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 อ่า อ่า โอเค ระยะโฟกัสประมาณนี้นะ เนี่ย ชัดเลย นะนะ โอเค เห็นรายละเอียดนะ แต่ว่าเอาตรงๆก็คือ ก็เลนส์ ไม่มีใครมันไปดูขนาดเนี้ย เออ ไม่ได้แว่นขยาย ไม่ได้ไปอ่านหนังสือพิมพ์นะ ก็ อันนี้ก็ ขอผ่านนะ เออ อันนี้ถือว่า อ่ะ เทสให้ดูว่า อ่ะ ถ่ายได้นะ Macro นะ ซูม สิบห้า เอ็กซ์ ราคาที่เขาคุยนะ เนี่ยนะ เออ โอเค ภาพออกมาก็ชัด ชัดนะ ใช้ได้เลย นะ สำหรับคนที่ชอบแบบขยายอะไรขนาดนั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง Macro Android ดูบ้างนะ อ่ะ ปาบ ไป นะ Android เหมือนจะมีปัญหานะ สำหรับเฉพาะตัวนี้นะสำหรับกล้องยี่ห้ออื่นอาจจะไม่มีปัญหานะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่าสำหรับกล้องตัวนี้มีปัญหานะ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะโอเค ก็จะเนี่ยอย่างเงี้ย โอเคชัด ชัดก็ถือว่าชัดนั่นแหละ นะ แต่เหมือนกับมันจะต้องซูม เอ้ยไม่ใช่ จะเอาต้องเอามือถือไปจ่อใกล้ๆ บางทีเอาตรงๆแสงเสริงอะไรมันก็บังหมดอะเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็คือเงาจากโทรศัพท์นี่แหละ อืม ดังนั้นก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ส่วนโดยส่วนตัวไอเลนส์ตัวนี้คงไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะว่าไม่ได้แบบโอ้โหไปซูมบ้าซูมบออะไรขนาดนั้นนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลองเปิดแฟลชนะ อ้าว เปิดไม่ติด นะ ไม่ได้ชาร์จไฟนะ เพิ่งซื้อมาอาจต้องไปเสียบ ปลั๊กก่อนนะ ส่วนลองชาร์จแล้วนะ แฟลชสรุปใช้ไม่ได้นะ อ่า แฟลชตัวนี้ใช้ไม่ได้นะ ก็คือ ก็คือถ้าเสียบ เสียบไฟเนี่ย เปิดติด แต่ถ้าถอดออกมาจากไอตัวที่ชาร์จเนี่ย ก็คือ ก็คือจะไม่ติด ก็ ก็คือถือว่าแบตเตอรี่ข้างในอาจจะไม่ได้ save ไฟ ไม่สำรองไฟนะ อันนี้ก็ถือว่า ใช้ไม่ได้นะ แต่ไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้ว จริงๆก็คือเลนส์ก็คือตัวเนี้ยคือสอยมาเพราะว่าจะไปเอามาใช้ ถ่ายเป็นเลนส์ไวน์อ่า อะไรเงี้ย เปิดปิดแค่นั้นเอง ใช้ ใช้ไม่เยอะด้วย เพราะว่าขี้เกียจมานั่งหนีบตลอดเวลา เอาตรงๆว่าต้องต้องหาระยะโฟกัสอ่ะ ประมาณประมาณนี้ อะไรนะ ไลซิ อ่ะ ตามที่เราตกลงเราจะไปอ่านไลคิวอยู่เรื่อยเลย อ่ะ อันนี้ไลซินะ เราเราตกลงแล้วเราจะอ่านว่าไลซินะ นะ เอาก็รวมกันระหว่างอะไรนะ ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะ เออ ซิ ซินี่แบบภาษาจีนนะ ไล ไลนี่ภาษาอังกฤษ เออ ไลซิ ไลคิ เหลยซิ เออ จริงๆก็เขาน่าจะอ่านเหลยซิ อ่ะ ก็ประมาณประมาณนี้สำหรับเลนส์ตัวนี้เดี๋ยวเราไป test ข้างนอกกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวไปลองดูว่ามันวายสะใจหรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูกัน
อ่า ตอนนี้เราจะมารีวิวเลนส์ LIEQI อ่านไม่ออกนะ ใครอ่านออกช่วยบอกหน่อยเรียวลาย ลายคิวลายคิวอี ลิอี คิวคิวใครโอ้ไม่รู้ อ่า ยี่ห้อเนี้ย อ่ะ น่าจะคุ้นกันดีแล้วสำหรับ ชาวบล็อกเกอร์ชาวยูทูบเบอร์นะว่ายี่ห้อนี้ถือว่ายอดนิยมนะ ราคาถูก แล้วก็ภาพคุณภาพออกมาดีหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดู นี่เรามา ลองตัวนี้กันว่า เลนส์จะเป็นยังไงนะ
เดี๋ยวเราลองใส่เลยใน วิดีโอน่าจะเห็นว่านี้มืดนิดนึงนะว่าเราอยู่ในโหมดย้อนแสงอันนี้ หน้าจอ iPhone นะอ่ะก็อัดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอา ตัวนี้ไปใส่นะ ดูจะกว้างขึ้นแค่ไหนนะ ตอนแรกนะ แล้วก็ใส่ใส่เลนส์ปึ๊บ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 นี่กว้างขนาดนี้เลย แต่ต้องหาจุดที่ กล้องโฟกัส
ได้เนาะเนี่ยโอ้ประมาณกว้างดี จริงๆมันน่าจะชัดกว่านี้นะอ๋อสำหรับเลนส์ตัวนี้นะต้องบอกก่อนว่ามัน sensitive มากเลย เนี่ยโดนอะไรนิดหนึ่งก็จะเป็นรอยนะต้องระวังนิดหนึ่งนะเดี๋ยวลองเช็ดตอนนี้เช็ดหมดแล้วทั้ง หน้าจอทั้งอะไรอ่ะ มาลองดูทำไมชัดไม่รู้พูดอะไรละ ปึ๊บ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 ดีขึ้นไหม อ่า โอ้โอเคเลยสวยงาม ชัดชัดแล้วถือว่าโอเคอ่ะอาจจะไม่ได้ชัดแบบคมกริบแต่ว่าก็ ในระดับราคาค่าตัวขนาดนี้ก็ โอเคนะก็ถือว่าใช้ได้เลย เนี่ยจะไม่เห็นอาจจะไม่โฟกัสนะแต่ก็ต้องดูในกล้องจริงๆก็ถือว่าโอเค น่าคุ้มค่าตัวจำไม่ได้แล้วซื้อมาเท่าไหร่ สองสามร้อยมั้ง เดี๋ยวต้องไปเช็คราคาอีกทีนะ แต่นี้ก็ถือว่าเลนส์กว้างเนี่ยใช้ได้เลย โอเคเลยถือว่าดีอันนี้นะแต่ต้องหามุมนิดนึงนะ เหมือนหลุดนิดนึงก็จะเบลอร์นิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมถ้าโฟกัสแค่ตรงกลางเนี่ยก็ถือว่าโอเค เราก็ต้องหามุมให้มันชัดเนี่ยเนี่ยโอเคละอาจจะมี ตรงเนี้ยตรงพวกขอบพวกอะไรตรงเนี้ยอาจจะ เบอร์เบอร์ฝั่งฝั่งเนี้ยชัดเนี่ยเนี่ยเบลอร์นิดหน่อยแต่ว่าก็เราโฟกัสไอ้ตรงนี้อยู่แล้วไงเราไม่ไปสนใจข้างๆแล้วก็ถือว่าโอเคนะแต่ถามว่าใช้ไหมก็ ตรงๆอ่ะขี้เกียจ ซื้อมาโอ้ไอเดียคิดอย่างดีเลยโอ้จะใส่เลนส์นั่นนู่นนี่สุดท้ายถ่ายจริงขี้เกียจ นะก็เอาเป็นพ็อปแล้วกันถือว่าอันนี้เอามาลองแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะ เลนส์ถือว่าก็โอเคกับราคา อาจจะไม่ได้แบบคมกริบบาดนิ้วบาดอะไรนะแต่ว่าก็ได้ขนาดเนี้ยสำหรับ ที่แคบๆนะถ่ายในห้องเล็กๆเนี่ยอันนี้ถือว่าโอเคก็ต้องปรับหามุมดูอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ iPhone เดี๋ยวมาลอง Android บ้าง อ่านะลองสลับ Android บ้างนะอ่ะมุมแรกก่อนนะต้องเอาออกก่อนนะ จัดมุมประมาณประมาณนี้เออพอใส่เข้าไปปั๊บ โอ้กว้างน่าจะกว้างกว่า iPhone นะ แต่เหมือนความชัดเนี่ย ยังนิดๆหน่อยๆยิ่งตรงขอบเหมือนจะมียังมีดำๆอยู่นะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ากล้องเขากว้างกว่าไงต้องคอยปรับกูยากหน่อยอ่ะดูประมาณนี้ ก็โอเคน่าจะน่าจะชัดอยู่นะ น่าจะชัดเลยแหละชัดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ก็ถือว่าดูได้นะแต่เหมือนตามพวกขอบ เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันจะเบี้ยวเยอะมากเลย อันนี้ก็ติดเข้ามานะ ของ iPhone ไม่ติด ฝั่งนี้ยังไงก็ต้องเนี่ยฝั่งไหนเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องอยู่นะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนจะล้ำมา iPhone มันจะ เป๊ะๆมันจะเหมือนจะบิดไม่เยอะ อันนี้บิดเยอะ แต่ถ้าคนชอบแบบกว้างสะใจเลย อันนี้ก็น่าน่าจะตอบโจทย์นะ แต่เหมือนเนี่ยเนี่ยตรงคนเนี่ย ตรงคนตรงเนี้ยยังไม่ค่อยไม่ชัดอะ แต่ตรงกลางชัดนะ ตรง ตรงเนี่ย ชัดเลยถือว่าชัดเลยต้องลองหามุมหน่อย หรือไม่พรุ่งเมื่อกี้น่าจะสุดแล้ว หรืออาจจะเป็นที่อะไรนะหน้าสัมผัสเลนส์หรือเปล่าอาจจะแบบ เหมือนอันนี้มันจะไม่เชื่อม อ๋ออันนี้อันนี้ใส่เคสนะ แต่เมื่อกี้ก็ใส่นะ ไม่น่าจะมีปัญหา อันนี้เหมือนใส่เคสอะ เหมือนมันไม่เชื่อมเนี่ยตรงนี้นะมันไม่สนิทอ่ะอาจจะต้องลองถอดนะเดี๋ยวผมลองถอดดีกว่า จะได้วัดไปเลยว่ามันมีปัญหาที่อะไรเนี่ย มันมันเอียงนี่เห็นเลยเห็นไหม โฟกัสหน่อยพี่ อ่ะพอโฟกัสแล้วอ่านี่นี่เริ่มสนิทแล้ว เดี๋ยวจะลองปรับปรับดู ลองใส่ดูนะอ่าก็ประมาณประมาณนี้นะ ชัดหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกัน นะก็เป็นว่าประมาณประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่อย่างว่านะตรง พวกขอบพวกเนี้ยเนี่ยขอบพวกเนี้ยอ่าเนี่ยเบลอร์นะ แต่ตรงกลางก็ถือว่าโอเคนะ รักษา ก็ยังถือว่าชัดอะที่เหลือ ถ้าตอนตัดต่อตอนอะไรคุณก็เนี่ย พวกนี้ไปครอปเอา นะ ก็ถือว่าโอเค ประมาณประมาณนี้นะ สำหรับการรีวิวตัวเลนส์ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่โดยปกติก็เราตรงๆกันขี้เกียจหยิบออกมาแค่นั้นแหละ ตัวนี้เหมือนถ่ายมันจะ ตัว Android มันจะมีปัญหานิดหน่อยนะ เหมือนใส่เลนส์มันหาโฟกัสยากหน่อยนะ แต่ iPhone เนี่ยใส่แป๊บๆได้ละ ก็ประมาณประมาณนี้แหละ จบแค่นี้แหละ ง่ายๆนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะฮะว่าอะไรที่จะต้องมาถึงมือเราอีกนะ ก็รอดูคลิปต่อไปนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ กับภาพสวยๆของวัดโสธรวรารามนะ อารามหลวงที่ จังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ลาไปแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ